วันนี้ครับฝ่ายจัดการแข่งขันซีเกมครับทำพิธีเชิญธงชาติทั้ง สิบเอ็ด ประเทศขึ้นสู่ยอดเสาครับเพื่อเป็นการส่งสัญญาณว่าการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม กำลังจะเริ่มเปิดฉากอย่างเป็นทางการ ประเทศไทยครับเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม จัดพิธีเชิญธงชาติ สิบเอ็ด ประเทศที่บริเวณหน้าอินดอร์สเตเดียมหัวหมากก่อนที่มหกรรมกีฬาซีเกมจะเปิดฉากชิงชัยกันระหว่างวันที่ เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้โดยมีนายแพทย์มีชัยอินวูดรองผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายบริหารเป็นประธานในพิธีฐานะเจ้าภาพภายในพิธีเชิญธงยังได้รับเกียรติจากนายธนาชัยประสิทธิ์รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยและหัวหน้าคณะนักกีฬาไทย รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุพิษสมาหิโตรองหัวหน้าคณะนักกีฬาไทยรวมทั้งนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ของไทยและผู้แทนชาติสมาชิกอาเซียน สิบ ประเทศเข้าร่วมในพิธี นายธนาชัยประสิทธิ์ในฐานะหัวหน้านักกีฬาไทยเผยตอนนี้ยังไม่มีรายงานว่ากัมพูชาจะถอนตัวจากซีเกมเพิ่มเติมหรือไม่และนักกีฬาบางส่วนก็เดินทางมาถึงไทยแล้วเพื่อร่วมแข่งขันซีเกม ซึ่งกัมพูชาที่ร่วมครั้งนี้มีนักกีฬาเข้าร่วมหลายร้อยคนอยากฝากให้คนไทยเป็นเจ้าบ้านในการช่วยเชียร์พวกเขาสร้างความเป็นมิตรไมตรีกับเขาอยากให้ใช้กีฬาเป็นสื่อสันติภาพกับกัมพูชาช่วยกันเชียร์ดูแลพวกเขาในฐานะที่เราเป็นเจ้าภาพ
ก็สำหรับการต้อนรับนักกีฬาดูแล การดูแลของทีมคัมโบเดียหรือหรือกัมพูชานะครับก็ทางเราเนี่ยก็ได้จัดให้เขารวมกันอยู่โรงแรมเดียวนะครับแล้วก็มีการ รักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่เมื่อเวลาเขาจะไปทำการแข่งขันก็จะมีรถตำรวจนำแล้วก็ไปไปแข่งแข่งเสร็จก็จะมีรถตำรวจนำกลับมาสู่อย่างที่พักก็แล้วก็มีการประชุมร่วมกันทางเขาก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็อยากจะฝากให้พวกเราช่วยกันดูแลนะครับนักกีฬาทีมชาติคัมโบเดียเนื่องจากว่าเขามาแข่งขันกีฬานะครับเราก็ต้องว่างเว้นจากการเมืองเพราะเราควรจะต้องใช้สื่อนะครับ ของกีฬาเนี่ย เป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีกับ คัมโบเดียนะครับเราก็เขาก็วิตกกังวลเหมือนกันว่าเขาจะโดน คนไทยไม่ต้อนรับไหมซึ่งผมก็อยากจะฝากว่าให้พี่น้องชาวไทยช่วยกันดูแลให้จบการแข่งขันซีเกมอย่างราบรื่นครับ
การกีฬาแห่งประเทศไทยครับแนะนำเส้นทางการเดินทางมาอย่างราชมังคลากีฬาสถานสำหรับประชาชนครับที่จะเดินทางมาเข้าร่วมพิธีเปิดกีฬาซีเกมในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้ ดอกเตอร์ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าตามที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด คณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมได้กำหนดให้กกท.จัดการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน นักกีฬาและผู้เข้าร่วมพิธีเปิด เนื่องจากมีผู้เกี่ยวข้องที่จะเข้าร่วมพิธีดังกล่าวจำนวนมาก ดังนั้นจึงต้องมีการบริหารจัดการโดยอำนวยความสะดวกยานพาหนะให้กับประชาชนที่จะเดินทางเข้ามาบริเวณสนามหัวหมาก โดยมีข้อเสนอแนะสำหรับผู้ที่จะมาเข้าร่วมงานดังนี้ครับ ผู้ที่ไม่มีบัตรจอดรถไม่สามารถนำรถเข้ามาภายในสนามกีฬาหัวหมากได้ โดยกกทเนี่ยได้รับความร่วมมือจากสถานีตำรวจนครบาลหัวหมาก และสถานีตำรวจใกล้เคียง จึงได้จัดสถานที่จอดรถสำหรับประชาชนที่จะเดินทางเข้าร่วมพิธีจำนวน สาม จุดครับ จุดแรกครับ หอประชุมกองทัพบกเลียบทางด่วนรามอินทราจำนวน สามร้อย คัน จุดที่สองครับไลฟ์พาร์คพระรามเก้าครับจำนวน สี่ร้อย คัน จุดที่สามครับ หัวหมากเซ็นเตอร์จำนวน แปดร้อย คัน โดยผู้ที่จะนำรถมาจอดสามารถขึ้นรถที่จัดไว้ให้ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาจนถึงงานจบนะครับ การจัดรถขนส่งสำหรับประชาชนมาอย่างกกทเนี่ยได้จัดการเดินรถเส้นทางการเดินรถ shuttle bus ครับรับส่งประชาชนในการเดินทางเข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ณ ราชมังคลากีฬาสถานให้บริการตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาจนถึงจบงาน ประกอบด้วยขสมกครับจัดรถเมล์จำนวน สี่สิบ คันจำนวน สาม จุดดังนี้ จุดที่หนึ่งครับหอประชุมกองทัพบกเลียบทางด่วนรามอินทราครับ จุดที่สองไลฟ์พาร์คพระรามเก้าครับ จุดที่สามครับหัวหมากเซ็นเตอร์ครับ มีรถตุ๊กๆด้วยนะครับจำนวน สี่สิบ คันครับจาก Airport Link รามคำแหงหน้าการกีฬาแห่งประเทศไทยครับรถบัสไทยสมายครับจำนวน สี่สิบ คันจำนวน สอง สายครับสถานีรถไฟฟ้าหัวหมาก สถานีรถไฟฟ้าลำสาลี นอกจากนี้ครับยังได้เปิดเผยถึงขั้นตอนการเข้าชมพิธีของประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ หลังจากเดินทางมาอย่างกกทหัวหมากดังนี้ครับ ผ่านขั้นตอนการคัดกรองบริเวณฝั่งทางเข้าโซน N ผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์แสดง คิว อาร์ Code และหลักฐานแสดงตัวตนณจุดสแกนก่อนเข้าสนาม รับ wristband ครับตามโซนที่นั่งที่ได้ลงทะเบียนมาแล้ว เราต้องต้องรู้อย่างหนึ่งว่าพรุ่งนี้คนจะเยอะมากจริงๆนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่
คือถ้าไปก่อนเวลาได้เตรียมตัวก่อน
อืม
แล้วก็ทำทุกอย่างให้เป็นระเบียบเตรียมมาให้พร้อมรับรองว่าการเดินทางเข้าไปจะง่ายได้ครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ วันนี้เหมือนจะมีลมเย็นๆมานะถ้าเกิดเป็นไปตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์กันเอาไว้เนี่ย
ครับ
ช่วงสัปดาห์นี้แหละก็น่าจะมีลมเย็นๆ แล้วก็อากาศอุณหภูมิจะเย็นลงกว่าสัปดาห์ก่อนนะ ที่อากาศเริ่มกลับมาร้อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ